ดูด่วนคลิปทีมชาติไทย อี จี อี โคตรมั่นใจคว้าแชมป์คิงคัพ มาดามแป้งเชื่อที่สงขลาสนามแตกแน่ ด้านเอกนิษฐ์รับเองที่อุราวะสถานการณ์แย่จับตาอนาคตหลังจากนี้ให้ดี เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกนะครับ ขอไปพูดถึงเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กัน เดี๋ยวจะมีโปรแกรมลงเล่นในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมนี้นะครับคุณผู้ชมจะลุยศึกฟุตบอลคิงคัพที่จังหวัดสงขลา เกมแรกเจอกับฟิลิปปินส์นะครับ เวลา สองทุ่มวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ถ้าเข้าชิงชนะเลิศได้เนี่ยจะแข่งวันที่ สิบสี่ ตุลาคม เวลา สองทุ่มเช่นเดียวกัน ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นเกมที่แฟนฟุตบอลชาวไทยให้ความสนใจแน่นอน ล่าสุดดูบรรยากาศของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ก็เดินทางจากกรุงเทพไปที่จังหวัดสงขลาแล้วนะครับ ก็มีแฟนฟุตบอลชาวไทยไปให้การต้อนรับไปส่งเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการฝึกซ้อมที่จังหวัดสงขลา โดยเปิดให้แฟนบอลเข้าไปชมด้วยกระแสคงดีมากๆแน่นอนนะครับ แต่หนึ่งนักเตะที่แฟนบอลให้ความสนใจก็คือเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ ดาวเตะทีมชาติไทยที่ค้าแข้งอยู่กับอุราวะเรดเดมอน แต่ปรากฏว่าเจ้าบุ๊กเนี่ย ไม่มีชื่อลงสนามให้กับอุราวะมาหลายนัดติดต่อกันครับ ไม่มีชื่อในเจลีกเนี่ยมาเก้านัดหลังสุดครับคุณผู้ชม ซึ่งถือว่าสถานการณ์ของบุ๊กไม่ค่อยดี เช่นเดียวกับสถานการณ์ของอุราวะก็ไม่ค่อยดี ตอนนี้มันลุ้นเหนื่อยในโซนหนีตกชั้นแล้วนะครับ โอ้โห อุราวะย่ำแย่สุดๆเกมล่าสุดก็โดน เจ้าบุ๊กเนี่ยเปิดใจก็มีผู้สื่อข่าวไปถามว่าตอนนี้ที่อุราวะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าไม่ได้ลงสนามเลยเนี่ย เจ้าบุ๊กยอมแล้วว่าสถานการณ์ของเขา ในตอนนี้ที่อุราวะถือว่าไม่ค่อยดีเลย เพราะว่าไม่ค่อยมีเกมที่ได้เล่นเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวเขาก็โฟกัสในการฝึกซ้อมอย่างหนัก ก็หวังว่าจะมีโอกาสลงเล่นในช่วงโค้งสุดท้ายของฟุตบอลเจลีกกับอุราวะ ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับ เพราะผมเชื่อว่าอุราวะหลังจากเบรกฟีฟ่าเดย์ผมว่าเขาต้อง สับนักเตะบ้างอ่ะก็คือสลับนักเตะแบบ เอา พวกที่วิ่ง พวกที่แบบ พร้อมพิสูจน์ตัวเองต้องลงสนามไม่ใช่ใช้แต่เก่าๆใช้แต่ตัวที่มีชื่อเสียงและสุดท้ายบอลไม่วิ่งก็โดนสิครับ เพราะฉะนั้นผมว่าต้องรอลุ้นแต่บุ๊กกับอุราวะโอกาสที่จะได้อยู่ต่อเนี่ยสำหรับผมยากแล้ว เพราะดูเหมือนว่าจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมด้วยแต่ก็เชียร์ให้บุ๊กค้าแข้งในเจลีกต่อกับทีมไหนสักทีมนะเพราะผมเชื่อว่าโปรไฟล์ที่อุราวะเนี่ยก็จะทำให้บุ๊กแบบ เล่นทีมไหนก็ได้ในเจลีกในมุมมองของผมนะก็รอดูแล้วกัน ซึ่งบุ๊กก็ยังพูดอีกว่าเขาคิดว่าการได้ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการกลับมาช่วยทีมชาติไทยส่วนการกลับมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในบ้านกดดันไหมมันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าส่วนตัวก็พยายามโฟกัสกับการทำหน้าที่ของตัวเองออกมาให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องของการช่วยทีมชาติไทยในคิงคัพหนนี้เนี่ย ก็เป็นคิงคัพหนแรกของเขาแน่นอนก็ต้องหวังแชมป์คิงคัพแต่ก็ต้องมองแมตต์ต่อแมตต์พยายามทำให้ดีที่สุด ทุกทีมเป็นทีมที่แข็งแกร่งในการเจอกับทีมชาติไทยแต่ทัพช้างศึกต้องผ่านไปให้ได้ ส่วนแฟนบอลเชื่อว่าน่าจะมาให้กำลังใจกันเยอะอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับก็สู้ๆ หวังว่าจะได้ อยากให้บุ๊กโชว์ฟอร์มให้ดีในฟุตบอลคิงคัพกับทีมชาติไทยนะ พอฟอร์มดีปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวกลับไปมันก็ยังคงมีโอกาสได้ลุ้นลงสนามแหละ ลงเพื่อสร้างโปรไฟล์ในการย้ายไปอยู่กับทีมอื่นแล้วกันนะคุณผู้ชมอ่ะก็ให้กำลังใจเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันได้ส่วนบรรยากาศที่สนามบินในการไปที่สงขลาในวันนี้ก็คึกคักนะครับก็มีแฟนฟุตบอลชาวไทยไปให้กำลังใจ รวมไปถึงนะครับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เดินทางไปส่งนักเตะด้วยตัวเองด้วยนะครับซึ่งมาดามแป้งเขาพูดเลยนะว่าเชื่อมั่นเลยว่าเดี๋ยวพอเข้าสู่การแข่งขันจริงๆเนี่ยที่สนามติณสูลานนท์แฟนบอลจะเข้าไปเต็มความจุกระแสจะดีแน่นอนก็ทราบมาว่าบัตรยังเหลืออยู่แต่เริ่มเหลือเหลือน้อยลงทุกทีแล้วและเชื่อว่าหลังจากเนี้ย คนน่าจะไปจับจองบัตรแน่นอนอันนี้เป็นมาดามแป้งก็ยังคงตั้งใจทำหน้าที่ในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับสำหรับมาดามแป้ง ก็ มาดามแป้งอยากให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพให้ได้เพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนบอลนะครับส่วนมาซาทาดะอิชิอิพูดถึงกันหน่อยอิชิอิบอกเลยว่าคิงคัพหนนี้เราทีมชาติไทยต้องการเป็นแชมป์ และสิ่งสำคัญอยากจะเห็นนักเตะแต่ละคนแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้มีเท่าไหร่โชว์ให้มากที่สุด ครั้งนี้ไปแข่งขันที่ภาคใต้อยากให้แฟนบอลมาเชียร์กันเยอะๆหรือรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าทีมชาติไทยจะทำได้ดีในคิงคัพหนนี้อะรอดูแล้วกันสนุกแน่นอนไปฟังบทสัมภาษณ์ของทีมงานทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ จัดเต็มกันเลยครับ
น้องได้พูดคุยอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ที่ผ่านมาก็ยุ่งหลายเรื่องนะคะ ก็แป้งคิดว่าคิงคัพเนี่ยคราวนี้เนี่ยสองปีที่แล้วที่แป้งเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยเนี่ยเราไปเล่นที่เชียงใหม่ก็ไม่ได้แชมป์ ก็จนกระทั่งวันก่อนแป้งไลฟ์ ชวนโค้ชโย่งมาไลฟ์บอกว่าเซฟมีสุพนันท์แล้วก็มีเอเลียสกับสุภชัยใจเด็ดเข้ามาในซูมก็บอกบอกว่า เอ๊ะมี <coughs> นักข่าวถามว่าอาถรรพ์หรือเปล่าคิงคัพเล่นเล่นต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้แชมป์แต่ปีนี้แป้งคิดว่าภายใต้ภายใต้การนำของอิชิแล้วก็กัปตันทีมนะคะชนาธิปสรงกระสินธ์เนี่ยคงจะให้ความมั่นใจได้ว่า เราต้องการเป็นแชมป์นะคะแล้วก็เราไปเล่นในจังหวัดภาคใต้ซึ่งสถิติแฟนบอลเนี่ย ถือว่าค่อนข้างจะสูงมากนะคะแล้วก็ในวันนี้ก็ทราบว่าบัตรวันที่สิบสี่รอบ final ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะถึง final หรือเปล่าแต่คงชนาธิปคงให้ความมั่นใจได้ว่าคงจะถึงรอบ final ตอนสองทุ่มวันที่สิบสี่เนี่ยก็คิดว่าสนามน่าจะเต็มแล้วก็น่าจะเป็นปีที่สำคัญเนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมายุเจ็ดสิบสองพรรษานะคะก็คิดว่าคิงคัพปีนี้เนี่ย ตรงกับ FIFA Day ด้วยนะคะประชาชนชาวไทยก็ได้ดูนะคะไม่ใช่ประชาชนเฉพาะภาคใต้เท่านั้นนะคะแต่แป้งเชื่อว่าหลายคนอาจจะเดินทางไปในช่วงนั้นแต่ว่าก็เห็นใจว่าหลายท่านก็ประสบอุทกภัยนะคะภัยน้ำท่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือหรือภาคกลางตอนบนนะคะก็ยังมีถ่ายทอดทางทีวีนะคะช่องไทยรัฐทีวีนะคะถ่ายทอดสดนะคะทั้งเกือบทุกทุกแมตช์นะคะก็อย่างที่ทราบเราเจอกับวันที่สิบเอ็ดเราเจอกับทีมทีมชาติฟิลิปปินส์ก่อนนะคะแล้วก็อีกสองทีมก็จะเป็นซีเรียพบกับคีร์กิสถานนะคะก็แน่นอนนะคะก็ คงเป็นหน้าที่ของทางโค้ชและก็ทาง นักเตะนะคะ
も記者会見で話しましたけども、まあ、我々本当はワールドカップ予選、えー、戦わなきゃいけないところ、それがなくなってしまって、えーまあ、この先に向けての代表の強化をしなきゃいけないので、まあ、相手チームというより自分たちの、えー、タイのサッカーというのを確立していきたいなというふうに思っています。
ก็โค้ชได้พูดไปก่อนหน้านี้ครับว่าหลังจากที่เราไม่สามารถผ่านรอบ คัดเลือกไปฟุตบอลโลกได้นะครับ ในเกม สองเกมที่เราเจอเนี่ย เราจะเน้นที่ตัวผู้เล่นของเรามากกว่าว่ามีความเข้าใจเทคนิคยังไง แล้วก็จะได้พัฒนาต่อเนื่องไปใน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 อนาคตเป็นสิ่งหลักที่เราโฟกัสมากกว่าครับที่สิ่งที่อยากให้นักบอล โฟกัสตรงนี้และทำให้หน้าที่ดีที่สุด
ก็อย่าลืมนะครับส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับย้ำโปรแกรมกันอีกครั้งฟุตบอลคิงคัพเกมแรกนะครับเราเนี่ยเจอกับฟิลิปปินส์ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สองทุ่ม ส่วนอีกหนึ่งคู่เตะ สี่โมงครึ่งซีเรียเจอกับทาจินะครับรอบชิงชนะเลิศนัดชิงอันดับสามเตะ สี่โมงครึ่งนัดชิงที่หนึ่งเตะ สองทุ่มส่งกำลังใจกันให้กับทีมชาติไทยกันเยอะๆนี่เป็นทีมชาติไทยสายเลือดใหม่ซะเยอะด้วยนะครับผมว่าทุกคนต้องการกำลังใจ และที่สำคัญเล่นในบ้านที่จังหวัดสงขลานานๆจะไปเตะที่ภาคใต้ทีผมก็อยากให้เห็นภาพแฟนบอลเข้ามาเต็มสนามเชียร์กันให้มันและเชื่อว่ากำลังใจตรงนี้จะส่งไปถึงนักเตะและเขาจะสู้แบบเต็มที่เพื่อชนะและคว้าแชมป์คิงคัพสร้างความมั่นใจในการสร้างทีมชาติไทยสายเลือดใหม่ในการลุ้นไปบอลโลก ลุ้นไปเอเชียนคัพหลังจากนี้สนุกแน่นอนติดตามรับชมกันนะครับอ่ะคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทเนเคตกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทเนเคตกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์มคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ